โอเค เรามาดูตัวนี้กัน
Welcome. Please select.
Select
Please insert your ticket.
นาริซาวะตอนนี้เราจะไปถึงโอมิยะ โอมิยะ โอเค ไป on seven days ยี่สิบสอง time ที่เราอยากจะไปถึง สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ โอเค เราจะออก departure ปึ๊บ โอเค ตึ๊ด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 ถูกต้องทั้งหมด search มันก็จะมีสองให้เลือกเอาเป็น select ปึ๊บ โอเค confirm ปึ๊บ ก็เลือกตัวที่เป็น applicable ordinary seat select seat from map ก็ดูว่าในพื้นที่ของเราที่เราดูราคาอ่า นี่มีอยู่หนึ่งสองสามโอเค แล้วก็ confirm เลย โอเค
Now checking. Please wait.
สะดวกมากเลย อันนี้จองตั๋วผ่านชินกันเซ็นนะครับ ตู้ที่เป็นตัว reservation seat ticket
Take your ticket.
ออกมา หกใบใบ โอเค เสร็จเรียบร้อย โอ้ สบายมาก สะดวกสบายมาก